บอม
เก้าอี้ไม้นอน
ไหนมึงโอ้ยเหี้ยไอ้สัตว์เอ้ยเปิดประตูมาใจเลยสัตว์
ตอนนี้เข้าบ้านแล้ว โอ้โหใจพี่ทอง คนชอบหมีคนชอบหมีคนชอบหมีคนคนชอบหมี
โอ้โอ้วิ่งเลยวิ่งเลยแล้วกันยังไงมันไม่เหนื่อย
วิธีการ
นัวอะไรกัน
อยู่แล้วนี่
วิธีการดูที่ถูกต้องนะก็ต้องดูผ่าน
นี่ไง
Discord ใน iPad
แล้วมันเข้ายังไงอะบอม
อันนี้ไง ไอ้ย่
อ๋อลูกยางเหรอ อ๋อ
อย่ออะไร
อะไรอะนะเรื่องอะไอโอ๊ตไอโอ๊ตไมลั่นไอโอ๊ตไมลั่น
ไม่ไหวเร็ว
ไม่เลยนั่น
โอ้ยเชี่ยไอ้ผีนี่
ไม่เนี่ยไม่ได้ยินเสียง ไอโอ๊ต โอเคไอ้เหี้ยบอม
เออเดียวดีแล้วแสดงว่าเราปลอดภัย
เออ ผีโง่โง่
ไงกุญแจเนี่ย
ตายไปมึงอะ
โอ้ยไปขวาปิ๊กปิ๊กขวามึง
ไอโอ๊ตไอโอ๊ตไอ
ไอ้ปิ๊กขวามึงไอ้ปิ๊กไอ้ปิ๊กกูกลัว
ไอ้ไอ้ชัก
ไอ้เหี้ยมันยืนอยู่ขวามึงปิ๊กทำไมไม่เอง
ไอโอ๊ต โอ๊ตมึงกูไปแล้วไอ้เหี้ยออกข้างนอกแล้วไอ้สัตว์จำทางไม่ได้
อยากเล้าใจหน่อยไหมน้องๆ
อย่าพึ่ง
ไอ้โอ๊ตอยู่ในบ้านคนเดียว
นี่เลยละกัน
ไอ้บอมมันล่าก
เฮ้ยูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฮู้ฮู้ฮู้
มัน
ฮู้ ฮู้ ฮู้
จี้ลำแสงสีม่วงจี้
เอาหมอปลาหมอปลามาทำไมครับคนเดียว อันนี้มันหมดปะ ไฟตลอดไฟตลอดกาล โอ้หมอปลาไม่ไหวแล้วแค่นี้
เอาไง หมอปลาจะเยี่ยวราดแล้ว บอมเดินไปเรื่อย
<laughs>
ไอ้วิ่งเดินไปแบบไม่ได้ดูขวาเมื่อกี้
เดี๋ยวพี่ได้เองเดี๋ยวพี่ได้เองเดี๋ยวพี่ได้เอง เดี๋ยวพี่โดนเกม Roblox แม่งทำไปแล้วเมื่อวานไม่กลัวแล้วเกมผีแค่ไหนกันเชียววะ
เอ้ยข้าโอ๊ตเกมเราบอกมันหนักกว่านี้ไอ้บอมบอมหลังมึงอะบอมไอ้บอม
ฮะระระ ฟักอยู่เฮ้ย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 มันเอากูมันเอากูจอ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 จุกจุกอย่าบังอย่าบังอย่าบัง
ไอ้เหี้ย
เจ๊ก่อนเลยเลยกัน
แตกแล้วมันแตกแล้วมันแตกแล้วมันแตกแล้วบอมไอ้เหี้ยทิ้งกูไอ้น่าฮี
ไอ้หน้าหี
หมอปลาเอาแพะมาเผาแล้ว
ถือมาแล้วเหมือนกัน ไปสองตัวแบบล้มๆ
ใส่ทีเดียวสองตัวไปเลย ไอ้เหี้ยไอ้แก่มึงทำอะไรบ้างเนี่ยแก
<laughs>
ไอ้แกถือน้ำมันดำ
เฮ้ยไฟมันไม่ดับอะบอม
มันไม่เห็นอ่ะเฮียไม่คิดมันจะมองไม่เห็นเลย
ไม่ดับไม่ดับ
อ่างั้นกูใส่แพะเลยแล้วกัน
กูขอปิดหน้าต่างก่อนได้ไหมกูมองไม่เห็นเลยมันสว่างเกิน
ไปเลยหนึ่งแพะ
อ่าใส่ต่อใส่ต่อแกใส่ต่อทำหน้าที่หน่อย
น้ำมันอ่ะ
ใส่แล้ว
ใส่ไง
อุ้ย
อุ้ย
เอีย
อุ้ย อุ้ยเอาใส่ต่ออีกตัวเลยแล้วกัน
อี
อืมสามตัว
ให้แกรับหน้าไว้บอมให้แกรับหน้าไว้
ยืนข้างหลังไอ้แก เฮ้ยมาแล้วมาแล้วอุ้ย เอ้ย อุ้ย
ไอ้ข้าวไอ้สัสไอ้ข้าว
อืม แค่ไหนเชียววะ
ไม่มีอะไรเลยเหรอบอมอ๋อไอ้อาซาเซลงเอง
อ๋อนี่ไง นี่ไงโดนกูจี้ เฮ้ยเดี้ยงหมดอ่ะ
ไหนวะ
อืม
ทีนี้เหม็นเสียงวาวเลยเลยวะ ไอ้เหี้ยแก่แกไปหาฟางดิแก
ฟาร์มมีอยู่เต็มเลย
ออกมา เฮ้ยเอาหลบหลบหน่อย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 
เฮ้ย เฮ้ยตาแดงๆตาแดงๆจะวัดใจได้เกิน
หลบหน่อยหลบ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  หลบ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 หมอบ้านอย่าบังหมอบ้านอย่าบังกู หมออย่าบังกู
ตาแดงๆตาแดงๆ
เฮ้ยคิดไปเองนะคิดไปเองคิดไปเองไม่มีอะไรหรอก
ไม่มีใครคิดไปเอง
อย่างนี้สองชั่วโมงก็ไม่จบแล้วโอ๊ต
เราเชื่อในสิ่งที่เห็น
เอ้ยตามมาหน่อยตามมาหน่อย
โอ๊ตไอ้โอ๊ต ไอ้โอ๊ตเดินไปดิไอ้แกอยู่ไหน
เฮ้ย
กูจะไปปิดหน้าต่างกูเมื่อกี้ยังไม่กูปิดก่อนเลยกูมองไม่เห็นน่ะ
ไอ้ ไอ้แกมันเข้มแล้วบอม
ไอ้แกแกแกเหลี่ยมเดินมาดิไอ้แก
หน้าจอมันฝ้ามัว
เอาตามกูมาตามมาเดี๋ยวพี่ได้เองเดี๋ยวพี่ได้เอง พี่ได้เองเกมเนี้ยชิวๆแบบว่า easy easy
ไอ้เหี้ยอะไรที่บอกได้แม่งวิ่งก่อนเพื่อนว่ะไอ้เหี้ย
<laughs> วิ่งก่อนได้เปรียบไหมวิ่งก่อนได้เปรียบ
เอาพวกมึงไปไหนกันเนี่ย
เอ้ย เอ้ยมันร้องมันเริ่มร้องอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้มันร้อง
มันคลางไอ้ตัวนี้ผีตัวนี้มันคลาง
มันร้อง มันกลาง
นี่ใครนี่
กู
สยิวแค่ไหนวะ
เฮ้ยปิกาจูปิกาจูเจอกัน
เอาอย่าทิ้งกูคนเดียวดิเฮ้ย ไปหยิบวาง
ปิกาจูกูจี้ให้กูจี้ให้ปิกาจูกูจี้ให้กูจี้ให้กูจี้
เอ้ยเอ้ยเมาค้างเมาค้าง
เดี๋ยว
ปิกาจูจี้หน่อยปิกาจูจี้หน่อย
เอ้ย
ไอ้ตรงข้าง
จี้กูจี้ให้ปิกาจูปิกาจูมันเล็งกู
จีอยู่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 
โอ้
จีอยู่จีอยู่
ค่ะเออเขาเถอะค่ะ
วิ่งไปแกวิ่ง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 
อ้า
วิ่งกูหมดแล้ว เอ้ยเอ้ยมันมันมันลากมันลาก มันลาก
ลากไปไหนอะ มันลากไปไหน
ไม่รู้ไม่รู้
มันลากกูไปเร็วมันโยนกูทิ้ง
อ่ะ
ชุบชุบยังไงชุบไม่ได้บอมไม่มีไม่มี first aid
พรีเท่ยังเลยครับ มัน
ถ้าเราติด first aid น่าจะชุบได้เลย
มันเค็มมันเค็มไอตัวนี้มันเค็ม มันเค็มมันเค็ม
เดี๋ยวหา first aid ก่อน
ผีตัวนี้มันเค็มว่ะโอ้ขี้เค็มว่ะ
เดี๋ยว ก็ ก็หา first aid แป๊บนึง
กูขาได้กูขาได้กูไม่เริ่มกูเริ่มไม่ไหลหมดตัวกูไม่มีเลือด
เอ้ยไม่ต้องค้านไม่ต้องค้านกูเจอแล้วมึงวิ่งมาหากู
โอเค
ผีไม่วิ่งนะมันเดินผีมันเดินแบบเดินเฉยๆ
มันเออตัวนี้อ่ะ
เออกูชอบจัง
ผีตัวนี้มัน
ลำโพง
กูชอบจัง
เออ
เออ
เลยที่เป็นลำ
เฮ้ยเจอเจอแกะ
นี่ไง
มันอยู่ด้านหลังมึงนะบอม
กูเจอแพะอีกแล้วกูเจอแพะอีกแล้ว
บอมมันอยู่ด้านหลังมึง
แค่ไหนเชียววะปิดประตูใส่แม่ง
อยู่ตู
ฟางไม่เจอกูต้องการฟางแล้วนะ
โอ้เจอแล้วเจอแพะแล้ว
ไม่เจออาซาซิล
ไอ้ไอ้หนูมานี่สิ สักหน่อยไหมเพิ่มความท้าทายอีกหน่อยไหม
ไม่ใช่อาซาซิล
บอมบอมบอมมีอีกตัวหนึ่งที่กู
อืม
เพิ่มความเร้าใจไหมบอม
เพิ่มความร้อนใจอ่ะอยู่ในมือแล้วอยู่ในมือ
เฮ้ยกูมา อย่าพึ่งกูอยู่ใต้ดิน
เนี่ย
อืมจัดเลยแล้วกัน
ไอ้เหี้ยนี
อ่ะ
่
เดี๋ยวพี่ชุบเองเดี๋ยวพี่ชุบเองเอาเอาเอาใส่ไฟให้เรียบร้อยแล้ว
เอาไป
นี่ไงห้าตัวเน้นเน้น เน้นเน้นโอ้ยเชี่ย
บอมนั้นเอาเกมนะ
ห้องกูอะถ้ากูเปิดไปมันจะจะเอ๋เบบี้ดอกูแน่
เฮ้ยเฮ้ยไม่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 มันเอากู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 
บอมบอมกูมาช่วยแล้วบอม
กูแตกแน่กูแตกแน่
ฉีดมันฉีดมันฉีดมัน
กูฉีดแล้วกูฉีดแล้วเจอกูฉีดน้ำเชื้อไอสัตว์ไปแล้ว
มันอยู่ไหนวะ
ฉีดฉีดให้สุดเลยฉีดให้สุดเลยฉีดให้สุด
เอาเอาไปเอาไง
ฮะ ไหวไหม
โอ้โอ้มันไปแล้วมันไปแล้วไปแล้วนะมันแพ้สี
ไปหา
ไม่
มันโดนกูฉีดมันโดนกูแตกใส่หน้าไปเมื่อกี้
ข้าว
ไปเลย เนี่ยโยน
นี่มีฟังอยู่อันหนึ่งเนี่ยมีฟัง เอาไงดีว่าบอมเรา
ไอเดี๋ยวเราก็ไปเอาฟางด้านหน้าได้นะอ้อมไปเอาอ้อมไปเอาด้านหน้า
เฮ้ย ถ้าเราเล่นอย่างนี้มันไม่จบแน่เว้ยบอมเราต้อง
เราต้องมากินรีบ
หาแพะแล้วนะ
ไม่เราต้องลองของกันอ่ะ
ไอ้แกมึงเอาแพะออกมาที่
เอ้ยใครมันแสงสีฟ้าทะลุทะลุบ้านมาวะ
<laughs> กูเลย
เฮ้ยเฮ้ย
เอาไปไปกับพี่
นี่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 
อยู่ในบ้านแน่นอนบอม
กูคือบริษัทกำจัดอาซาเซล
นี่นี่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ นี่นี่ฟางได้ฟางแล้ว
ไอ้แกหาฟังอย่าแพะมั่งดี
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
บอมเข้าเลยหรือมึงกลับ
เฮ้ย
อืมไม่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 
ที่เดิมก่อนนะ
หาแก๊สก่อนก็ได้นะ
ผีวิ่งผ่านหน้ากูไป อาซาเซลวิ่งผ่านหน้ากูไป
เออกู มึงโดนกู
นี่ไง
ฉายแสงฉายแสงแตกใส่หน้าไงแตกใส่หน้าแบบไอ้
โอ้ย หมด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 ไปเข้าบ้านวิ่ง
โดนไม่ดีเออ
วิ่งวิ่ง
มันอยู่ไหนมันอยู่นอก
อยู่ข้างนอกอยู่ด้านนอก
ใช่แล้ว
มึงหาแพะดิ
ตั้งแต่แก๊สเราจะหมดเร็วนะ
มีเกสด้วยเหรอ
ไม่ตัดหน้าหี
สวัสดี
ปิดประตูอัดกู
ไม่เจอกันตั้งนานเด้
เอ้ย
ดี ไอโอ๊ตไปไหนนะไอโอ๊ตไอ้เหี้ยอย่าทิ้งกูไอโอ๊ตอย่าทิ้งกู
อะไร
เฮ้ยได้ยินเสียงแพะ
กูรู้สึกเป็นผู้เชี่ยวชาญการเอาตัวรอดที่ดี
ไอ้ผี
ได้ยินเสียงแพะ
เติมไฟฉายอาซาเซลขั้นสูง
บอม
อะไรก็ได้ที่ไม่ได้มาจากข้างหน้ากู
นี่นี่แพะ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 เจอแล้วเจอแล้ว
ไหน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  ไหน
อะไรก็ได้มาข้างหน้าดีแล้วอย่ามาข้างหลังกูกูกลัว
โฉบเลยแล้วกัน
เดี๋ยวได้แพะหนึ่ง ไอ้นี่
เฮ้ย โอ้ย กูเดินชนเหี้ยอะไรวะ
ไอ้ชนกู้ไง
กูมีความรู้สึกกูเดินชนทุกอย่างเลยเอาเมทิดหยิบไว้ก่อนมันต้องมีคนแตกนี่
แก๊สแก๊สหมดแล้ว
ได้ยินเสียงได้ยินเสียงได้ยินเสียงแพะอีกตัวนึง
กูได้ยินเสียงความตาย
เอ้ยเอ้ยอย่าดันอย่าดันนั่นนี่ทางนั้น
<laughs>
เอ้ยอย่าดันกูอย่าดันกู
เราต้องเฝ้าเราเดี๋ยวกูเป็นคนเฝ้าหลังให้นะเพื่อน
ได้เลยได้เลยกูจะอยู่ตรงกลางเอง
ตัวหน้าไอ้วะนั่นมีถังน้ำมันอยู่ข้างรถ
โอเค กูจะปิดประตูทุกอย่างนะใจเย็น
เก็บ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 ถังน้ำมันไปเก็บถังน้ำมันไป
กูหยิบฮิวก็หยิบจากทั้งมัน
ไม่ไม่หมดแล้วหมดแล้ว
เฮ้ยมันไล่แล้วมันไล่แล้ว
เฮ้ยกูปิดประตูปิดประตู ปิดประตูปิดประตู ปิดประตูไปแล้ว
เอาพวกมึงไปไหนกันเนี่ย
โอ้โอ้โอ้ไปแล้วไอสัตว์เจอกัน
พวกมึงไปไหนกันทิ้งกูอีกแล้ว
นี่คือโล่ไอ้เหี้ยโล่แบบโล่มัน
เฮ้ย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 อย่าดันอย่าดัน
ไอ้ ไฟหน้าไฟหน้าโอเคกูแตกไฟหน้ามาแล้วบอม
ไปแล้วไปแล้ว
ปิดประตูอย่าพึ่งอย่าพึ่งไอ้พี่ บอมปิดประตูบอมปิดประตูบอม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย กูเห็นเปิดประตูให้กูเปิดประตู
หน้า ไป
เปิดประตูให้กู
ไป
เปิดประตูให้กูเปิดประตูให้กู
ไอ้เหี้ยใครเนี่ย กูหาเรา แกคือหมอปลาคนไหนกัน
อยู่ในบ้าน
เฮ้ย
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน สู้นะคนในบ้านอยู่แท่นบูชา
นี่ใครอะ
เฮ้ย
โอ้ยเหี้ยโอ้ยเหี้ยโอ้ยเจี๊ยหน่อยเจี๊ยหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จี้อยู่จี้อยู่เดือบร้อนเดือบอ๋อกูกูกูไปไป ไปด้วย ไปแล้ว
ไอ้เหี้ยแล้วกูทิ้งฟางไว้เมื่อกี้สัตว์
เน้นๆเลยแล้วกัน
นั่นแหละที่กูบอกว่าให้นะ
ไอ้เชี่ยนี่ไอ้เชี่ยนี่
อืมใส่ไฟเข้าไป ใส่ไฟเพิ่ม โมโห
โอ๊ตเตรียม กูดูทรงแล้วเตรียมชุบกูเลยเพื่อน เตรียมชุบกูเลย
ทำไมวะ
ไอ้เหี้ยบอมมันเข้ามาพอดีเลย มึงไม่เอาฟางมาหรอเพื่อนบอมบอกนี่กูจะไปเอาฟาง
อืมแล้วโอ๊ตโอ๊ตมันปลอดภัยแล้ว โอ้
ไม่ปลอดภัยกูไม่เคยปลอดภัยจากการที่พวกมึงบอก
โอ้ตื่นยังอ่ะตื่นยังอ่ะตื่นยังตื่นยัง
ตื่นแล้วตื่นแล้วกูชุบแล้วบอมถือฟาง
ไม่เป็นไรโอ๊ตมันมองไม่เห็นอยู่แล้วมันเป็นเขาเรียกโลกกำบัง กำแพงมนุษย์ให้กับเรา
เมื่อกี้ที่ชุบโอ๊ตมีอีกตัว
เฮ้ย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 กูกู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูช่ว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 ย
จี้ทีจี้ทีขอวิ่งได้กัน
มึนแล้ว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 
เหมือนแล้วมันเออแล้วมันเออตัวนี้มันเออเฮ้ยมันมา
เมื่อกี้ที่ห้องพระโอ๊ตอะ
เฮ้ยวิ่งวิ่งอย่างรวดเร็ว
เฮ้ยเออกูดีไงเน้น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 กูไปก่อนเลยแล้วกัน
ดำน้ำมาเลยโอ้ย
กูได้แพะมาแล้วแล้วก็โยนไหนอะ
ดูทรงว่าคงจะเป็นกูสินะ
โอ้ยกูกูกู
อุ้ยหน้าที่ผ่านหน้ากูไปเลยเมื่อกี้
กูโอ้ยเหี้ยสัตว์เอ้ยมันวิ่งวิ่งมาท่าคนแก่เลยสัตว์
กูหยิบลูกแพะแล้วแล้วกูไปไหน
ในนี้มันจะเข้าเฟสเดินปกติก่อนพอมันกินแล้ว
ไอ้เมดคิดอยู่ใกล้ๆกูนะอยู่ใกล้ๆกู กูเห็นเมดคิด
ไหนอะ
เด็ก
อยู่นะเดินลงไปเดินลงไป
เด็ก คือ
ห้องนี้ห้องด้าน
หน้าบ้าน
ห้องห้องลงไปไม่ใช่ห้องนั้นไม่ใช่ห้องนั้นห้องนี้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  ด้านหน้าห้องด้านหน้า
บอมเดี๋ยวบอม เนี่ยเนี่ยมันเดินอยู่ที่กู
ไปเลย เฮ้ยมันคานมาโอ๊ตมันคานมาผีมันคานมา
มันเดินอยู่ที่กูมันเดินอยู่ที่กูมันเดินอยู่ที่กูตัวผีนั่นมึงกี่ไปเลยเว้ย
อยู่ด้านซ้ายอยู่ด้านซ้าย
อืมเขาชุบบอมเสร็จเดี๋ยวบอมค่อยมาชุบเราต่อ ผีมันเดินที่กูนะ
อืม
เนี่ยเดินอยู่ที่กูเลยเนี่ยเดินอยู่หน้ากู มันยังไม่วิ่ง
มึงซื้อไปเตรียมแล้วกันสอง
โอ๊ย
วิ่งแล้วมันวิ่งแล้วมันวิ่งแล้วเดี๋ยววิ่งครับเดี๋ยววิ่งครับชุบยัง
กูโดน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 ผีกูโดนแน่กูโดนแน่
เออบอม เออวิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อน มันวิ่งเข้าไปแล้วนะเอ้ยวิ่งอยู่ที่เดิมเหมือนมันติดบักเว้ย ออกไปแล้วไปแล้ว มันวิ่งไปทาง
ฮึบ
แม่งติดบักไอ้บอมมันติดบัก
มาแล้ว เฮ้ยมันไม่ติดบักแล้ว
มันวิ่งเข้าทางหน้าบ้านบอมบอม
ฟักยูบิด
บอม เออสวยสวยบอมวิ่งปิดประตูบอมปิดประตูเออนั่นแหละ
ไปมึงอะ ปิด เอ้ยกูโดนกูโดนผีกูโดนกูไปไหนไม่ได้กูโดนผีกูโดน
โอ๊ตโอ๊ตหน้าบ้านมีเม็ด
นี่ไง ฟันเหลืองเชียร์
ข้ามกูมีเม็ด
โอ้ยเฮียโอ้ยเฮียโอ้ยโอ้ย
นะเราอะ
มันต้อง
เออ
น้ำมันสองแพะหนึ่งต้องการแค่นั้น
น้ำมันหนึ่งแพะสองดิ
เจอน้ำมันอะเจอน้ำมันแล้วเจอน้ำมันแล้ว
เนี่ยมีมีน้ำมันแล้วหาแพะตัวสุดท้ายพี่บอมหาแพะตัวสุดท้าย
โอเค
โอ้หาแพะตัวสุดท้าย หายาชุบโอ๊ตก่อนกู
ไม่ต้องรีบชุบก็ได้ไม่ต้องรีบชุบ
กัน จะเหลือหนึ่งเอานะ
เออเออเออเอาดูเออชุบดีกว่ามันจะได้
โอ้ ลานอาซาเซนน่ะ
เดี๋ยวกูคานฮะอันนี้ไม่คิดหรือถังน้ำมันวะ
ถังน้ำมันถังน้ำมันอุ้ย อุ้ยมันเอากูแน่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 กูบอกเลย
เออบอม
ที่มันเป็นซิปนี่เม็ดคิดไหม
ใช่ใช่
อ่ะ
นี่นี่ตรงกูมีเม็ดคิดอยู่บนโต๊ะเอ้ยมันวิ่งมันวิ่ง
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
อยู่ด้านนอกใครอยู่ด้านนอก
กูกู
มันวิ่งหาวิ่ง
ไหนไหนโอ๊ตไหนไหนไม่คิดอยู่ไหน
มันมันวิ่งอยู่ด้านนอกเม็ดคิดอยู่ที่เก้าอี้เก้าอี้ไม้นอน
ไปบอมชุบไปบอมชุบ
ไหนมึงโอ้ยเหี้ยไอ้สัตว์เอ้ยกูเปิดประตูมาใจเลยสัตว์
มันวิ่งเข้าบ้านแล้ววิ่งเข้าบ้านแล้วโอ้โหใจพี่ทอง
ในเก้าอี้ไม่ดอนวะโอ๊ต
นี่ นี่
เอ๊ะเนี่ยกูขึ้นไป
วิ่งเข้ามาในบ้าน
กูคานขึ้นมาได้ไม่ได้
จุ๊บ
ทำไมอ่ะ
ไม่ไหว
เฮ้ยโอ้ได้ได้ได้
เร็วเลย เร็ววิ่งขึ้นแล้วขึ้นมา
เอาตูดแกเกไปดันอยู่ดันอยู่ ต่อยตูดอยู่
รีบไปสิขึ้นสิ
กูว่ามันซับออนคิวกูอยู่นี่
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เอ้ย
โอเคไม่ใช่แล้ว
โอ๊ต โอ๊ตอยู่ไหน
วีแบบอีกแล้ว อยู่นอกอะไร
อืม
ถังน้ำมันอยู่ที่กูถังนึงแล้วก็เจอข้างๆกูถังนึง
ตาย
เฮียเฮียโอ๊ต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 มึงอยู่ไหนวะเมื่อกี้มึงเห็นไปใช้นี่
กูตายแน่ๆ
นี่
เอาไปไปไปโอ๊ตไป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 
นี่
ไป
ไป
ที่เผาอยู่ไหนที่เผาอยู่ไหน
เลยไปเลยไปเลย
อยู่ตามกูมาตามกูมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูได้เองกูรับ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 เอง
นั่นข้างหลังเออ ไปเลยไปเลยไป
เจอมันหน่อยเจอมันหน่อยเจอมันหน่อย
กูรับเอง ไปไปไปฝากด้วย
ว้ากูคือพระเอกเรื่องนี้ไอ้พวกขี้
เอ
ตายซะเถอะ
โอ๊ตโอ๊ต
อกูโดนละ
โอ๊ต
อ่ะ
เออเออบอมก่อนดิ
อ่ะ สวัสดีสวัสดีครับ
มันตายแน่
อ๋อลอยไปแล้วมันลอยไปแล้วมันลอยไปแล้ว ผีมันลอยไปแล้ว
กางเกงในสีขาวกางเกงในสีขาวไหนดูหน่อยสิ
เฮ้ย ในขังเกงในสีขาว แค่ไหนเชียวเอ้ยอย่าอย่าอย่าบังอย่าจี้ตากูตากูบอด
กางเกงในสี
ลอยไปไหน
โอ๊ตโอ๊ตว่างไหม
ว่า
ไปหยิบเม็ดคิดมาชุบกูดิ
โอ้
มายืนดูตูดมัน
นี่นี่ข้างหน้านี่ข้างหน้ากูมีข้างหน้ากูมี
โอ้กางเกงในสีขาวโอ้ลอยมาแล้วลอยมาแล้ว
เอาบัก
จบแล้ว
อืม
โอ้
อ่ะ ลอยโง่นี่เลย
อาสเสียวย่าง
โอ้
พวกเจ้า รออยู่กับข้าเช่นกัน